Vlad and Niki.
อ๋ออยู่ที่ไหนอ่ะ อ๋อเบอร์เกอร์นี่นะ อ๋ออร่อยจังเลย
อเล็กซ์ อเล็กซ์
อ้าวคุณลุงสวัสดีครับ
ที่นี่คืออะไร
ไม่รู้เบอร์เกอร์แลนด์หรือไม่ก็อะไรอื่นๆ
มาหาทางออกด้วยกันเถอะ
โอเคอ่ะ
เนอะ
อ๋อ
บางทีอาจจะตรงนี้โว้วไม่
ไม่อ่ะ
โว้
อ๋อ
นี่คืออะไร
โอ้ยอะไรอ่ะ
มันคือส่วนผสม เราจะทำเบอร์เกอร์กัน
เบอร์เกอร์ใหญ่ๆเลยต่อไปขนมปังแล้วก็เนื้อ
อะไรต่อไป
ใส่ผักเลยครับ
โอเค
แล้วก็ใส่มะเขือเทศนะเนาะชีส และขนมปังฮะ
เบอร์เกอร์ของพวกเราพร้อมแล้วและลุงคิดว่ามันอร่อยมาก
ใช่แล้วฮะ
อเล็กเธอรู้อะไรไหมมาทำให้มันดีต่อสุขภาพกันเถอะ
ไงฮะ
เราเพียงแค่ต้องเปลี่ยนขนมปังเป็นผักกาดตอนนี้มันดีต่อสุขภาพแล้ว
อ๋อดีจังเลยนะฮะ
โซ
อ๋อเฮ้ยอยู่ตรงนั้นฮะ
ใช่ไปกันเถอะ
อ๋อไขปริศนาไม่ได้เหรอ
มาพังมันกันเถอะ เธอพร้อมหรือยัง
พร้อมครับ
ว้าว
ว้าว
ดูที่ห้องนี้สิ
ที่นี่มันเหมือนห้องสาวหน้าแล้วไปดูกันเหรอ
ไปกันเถอะ
เอ๊ะเจอแล้วฮะดูซะ
เราต้องหากุญแจ
อ๋อนั่นยังไงล่ะ
โอ้
ก็ได้อ่ะ อ๋อผมรู้แล้วถ้าอย่างนั้นเราใส่น้ำของลงไปได้ไหมฮะมันจะได้ลอยขึ้นมา
มาหาโซดากันเถอะ
โอเค
มันว่างเปล่า
คุณลุงให้ดูสิ
มันล็อก เราแค่ต้องหาโซดาเพิ่ม
อ๋อ
ใช่ โอเคไหม
อ่าฮะ
ไปกันเถอะ ปลอดภัยไว้ก่อน
โอเคเรียบร้อย
อเล็กซ์เธอพร้อมหรือยัง
พร้อมครับ
ไป
โอ้
นั่นไงกุญแจ เรามีกุญแจแล้ว
เย
เปิดประตูกันเถอะ
้
เธอพร้อมหรือยัง
พร้อมครับโอ้
ว้าวว้าว
โอ้
ไปตรวจดูกันเถอะ
ฮะฮะ
ว้าว
ลุงฮะดูสิเต็มพื้นไปหมดเลยทำความสะอาดดีกว่า
ไปกันเถอะ
โอ้ยเรียบร้อย
ใช่
โอ้
นั่นมันฝรั่ง
อ๋อใช่ฮะโอ้ลุงฮะดูสิครับ
เราต้องทุบและบี้
อย่างงั้นป้องกันตัวเองก่อน
ไป
โอ้
ว้าว ไปเอาอีกอันกันเถอะ
โอเคครับ
ไป ใช่ เราทำได้ไปกันเถอะ
ดีจังเลยฮะไปครับ โอ้
โอ้โหกลิ่นหอมจัง
โอ้พิซซ่านี่นะ
ใช่ไปกันเถอะเร็วเข้า
อ๋ออยู่ไหนอยู่ไหน
ว้าว
คุณลุงฮะดูสิ
ว้าวอเล็กซ์มาทำพิซซ่ากันเถอะ
โอเคแล้วครับคุณลุง ต้องเริ่มจากตรงไหนเหรอฮะ
ใช่ 1 2 3
โอ้ดีจังเลยนะครับถ้างั้นมาทำพิซซ่ากันนะ
ไปกันเถอะโอเค ต่อไปก็ชีส มันอร่อยแน่ ต่อไปก็เปปเปอโรนี่
โอเคครับ
โอ้
เดี๋ยวจ้า
โอเค
เอาเข้าไปอบได้แล้ว
โอเค
เราจะต้องรอ15 นาทีนะ
โอเค
ได้แล้วล่ะครับ อ๋อ สวยจังเลยนะครับคุณลุง
อเล็กซ์ดูสิ
โอ้โห
นั่นประตู
โอ้
ว้าวอเล็กซ์ดูสินั่นฮอทดอก
Hello.
นั่นคือถนนฮอทดอก
ว้าวสุดยอดไปเลยนะคะเนี่ยดูสิคะมีมัสตาร์ดซอสมะเขือเทศขนมปัง
แต่ไส้กรอกอยู่ไหน
ไม่รู้สิฮะ ดูสิจ๊ะ
โอ้
ฉันอยู่นี่
อะไรนะ
ฮะ
อ๋อเราต้องจับสิ่งนั้น
มานี่มาเจ้าฮอทดอก
ให้ลุงลองหน่อย
ไปเร็ว
โอ้ ลุงจะจับมันใช่
เย้ ได้แล้วฮะ ถ้างั้นมาทำฮอทดอกกันครับ
ใช่เลย อร่อย โว้
ดูสิครับ
ใช่ไปกันเถอะ เงอเอ้ย
เปิดแล้วเปิดแล้ว
ไปกันเถอะไปกันเถอะ
ไปเลยไป
ฮะ
ว้า
ว้าว
ว
นี่คือห้องครัวของจริง
เจ๋ง ดีจังเลยนะฮะเนี่ยดูสิครับคุณลุงเจ๋งเลยใช่ไหม
มันใหญ่มาก ดูสิอเล็กซ์
ว้าวมีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลยฮะ
ลุงรู้แล้วว่าต้องทำอะไรเราจะทำสองสลัด
อะไรอะ โอเคได้เลยผักหนึ่งแล้วก็ผลไม้หนึ่ง
ลุงจะเป็นนินจาผัก
ขอบคุณครับนินจา
โอเค
ฮัช
ว้าวมันดีมาก
อ๋อ วันนี้เราทำอาหารเยอะเลยนะฮะ
ใช่เธอพูดถูก โอ้อเล็กซ์
เฮ้เรากลับมาถึงบ้านแล้วฮะ
ใช่จนได้ งั้นอเล็กซ์เธอได้เข้าใจอะไรในวันนี้
ถ้าอยากจะสุขภาพดีแล้วก็จะต้องกินของที่มีประโยชน์ เฮ้ ฮะ ฮะ
เฮ้คริสโอ้ไม่อะ ตายแล้วเป็นอะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้นจ๊ะ
สวยแล้วฮะ
เราจะต้องไปโรงพยาบาลนะคริสปะ
อ๋อ
โอ้อลิสขอบคุณ
เฮ้สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ
ช่วยหน่อยได้ไหมคะ
ใช่แล้วดูหน้าผมสิ
โอเคคริสนั่งลงสิ ส่งแว่นขยายให้ผมที โอ้ขอบคุณมาตรวจกันดูว่าเกิดอะไรขึ้น โอ้เธอมีผื่นสติกเกอร์
No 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 ฮะ
อะไรนะ
อะไรนะ
เธอทำอะไรมาก่อนหน้านี้
ผมอยากจะเล่นวิดีโอเกมอะฮะ
ใช่แล้วคุณหมอช่วยทำอะไรหน่อยสิคะเนอะ
ฮะ
นะฮะ
หมอคิดว่าหมอรู้ว่าต้องทำอะไรอลิสเธอเอาหนังสือเล่มนั้นมาให้ฉันหน่อยได้ไหมอ่าฮะ
โอ้ ขอบใจนะ Good ต้องกระโดดเหรอฮะ ว้าว
คุณหมอค่ะหายแล้ว
เฮ้
ขอบคุณนะคะคุณหมอ
ขอบคุณฮะ
มันไม่ดีที่จะใช้เวลามากไปกับอุปกรณ์แกดเจิต
โอเคฮะผมเข้าใจแล้วล่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะคะ
บาย
มาแล้วมาแล้ว อร่อย โอ้ เฮ้ย เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นแล้วเนี่ยเฮ้ยฉันต้องไปหาหมอแล้วล่ะ
อลิสเอาอันสีเขียวมาให้ฉันหน่อย อันนี้คือสีเขียว
โอ้ที่นี่เหรอเนี่ย สวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดีไหมมันดูเหมือนผื่นสติกเกอร์นะมาสิมานี่ นั่งลงก่อน
เฮ้ย คุณหมอ
ไม่ต้องกลัวหรอก ฉันแค่ต้องการแหนบ
เฮ้ย
มาดูกันเถอะ
โอเคฮะโยโย่
มาดูกันเถอะ หอ
คุณหมอเกิดอะไรขึ้นเหรอ
เธอทำอะไรมาก่อนหน้าเธอมีสิ่งนี้
ผมกินเบอร์เกอร์เยอะเกินไปนะฮะ
โอ้อาหารฟาสต์ฟู้ดเหรอ
คุณหมอฮะผมต้องทำไงเนี่ย อ่าฮะ
โอ้ขอบคุณนะอลิสตอนนี้เธอกินอาหารเพื่อสุขภาพซะนะ
โอเคฮะ โอ้ สุดยอดแล้วคุณหมอเย้ ขอบคุณครับคุณหมอ
ด้วยความยินดีไหม บ๊ายบาย ดูแลสุขภาพด้วยล่ะ
ขอบคุณครับ เฮ้ยดอกไม้สวยจังหอม ฮะตรงนี้ด้วยนะ แล้วก็รดน้ำต้นไม้ ให้โตไวๆนะจ๊ะ เรียบร้อยแล้ว ฮะเฮ้ยไม่นะ ทำไงดีเนี่ยเฮ้ยต้องไปหาคุณหมอแล้วล่ะรีบไปหาหมอกันดีกว่านะ
สีส้มอยู่ไหนอันนี้คือสีส้ม
คุณหมอคะสวัสดีค่ะ
นั่งลงสิอลิส ฉันต้องเอาตัวอย่างไปตรวจดู
ใช่
โอ้
เฮ้ย
กล้องจุลทรรศน์หน่อย โอ้ขอบคุณนะอลิส มาตรวจดูให้ละเอียดกันเถอะ โอ้อลิสหนูล้างมือหรือเปล่า
ต้องล้างมือด้วยเหรอคะ
เธอต้องล้างมือของเธอเป็นประจำนะ
อ๋อโอเคค่ะ ฮะเฮ้ย
ผื่นสติกเกอร์ของเธอเป็นไงบ้างตอนนี้
โหตอนนี้สวยแล้วล่ะค่ะ ขอบคุณนะคะคุณหมอ
บ๊ายบายจ้า จำไว้นะเด็กๆดูแลสุขภาพของพวกเธออยู่เสมอ